ไม่ใช่แจ็คกี้นางเอกดังคนนี้ยื่นใบสมัครเป็นสะใภ้แม่เกรท-วรินทรอีกหนึ่งพระเอกหนุ่มมาดเข้มโสดและรวยมากเวอร์อย่างเกรท-วรินทรที่ก่อนหน้านี้ถูกเขาแซวอย่างหนักว่าหลังไปทานอาหารกับแก๊งเพื่อนแต่ว่ามีเพียงเขาคนเดียวที่ยังโสดจนต่อมาคุณแม่ของหนุ่มเกรทที่เรียกว่าเจ๊กุ้งได้ประกาศหาลูกสะใภ้คนโตพร้อมโชว์สินสอดแบบจุกๆซึ่งทางด้านน้องชายของเกรทกู๊ดเคพีเอ็นก็ได้โพสต์ว่าประกาศตามหาลูกสะใภ้ว่าพี่เซตนี้ถือว่าเป็นค่ายแรกนะยกให้เลยขอ20 บาทมือเส้นละ10 บาทรับจุก2เส้นไปเลยงานนี้นางเอกสาวแมท ภีรนีย์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าสมัครตรงนี้เลยได้ไหมคะซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านแจ็คกี้ชาโกลินมินก็ได้อัพคลิปพรีเซนเตอร์ตัวเองสมัครดิวขอเป็นลูกสะใภ้ไปแล้วจ้าแม่เรียกว่าเสน่ห์แรงจริงๆเลยนะคะเนี่ย